โว้ย มันเป็นบ้าเป็นบอปะนั่นเถอะเลยฮะ
มันเป็นผีบ้าจักหน่อย
โอ้ยพวกท่าน
มันเป็นหมู่เดียวกันกับพวกเราเนี่ย
เป็นหมู
เออ
หมูยังมาเถ่าแท้
นี่พวกเรานี่เด็กน้อยเลี้ยงควายนี่
พวกเจ้าคือเด็กลอยเลี้ยงควาย
แม่น
อย่าหาตัวพี่ตัวน้องในทอง
ว่ายังไง
สามสี่หาคนนั่นเสืออยู่ว่าเป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายแต่ว่าเจ้าน่ะบ่แมน
เนี่ย
ผู้เฒ่าเลี้ยงควายกัน
เราบ่ทันในเท่า
เอา
หนาเราเป็นจังซี่
เกิดมาแล้วเฒ่าเลยนะ
เกิดมาหนาเท่าเลย
พอ
พ่อแม่มึงกี่กูยังมาหมู่เดียวกันหมู่เดียวกัน
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
อันนี้พ่อแม่บอกว่าสัตว์เนี่ย ตอนหลังเนี่ย
มันพ่อแมน
ฮะ
พ่อแมน
เฮาคือสังทองลงบ้านลงเมืองมาสะเด้
ที่พวกเราเนี่ยก็เป็นเด็กหน่อยเลี้ยงควายมีควายพุละโต
เมียน มีกล้วยพุทธโต
เออ
ว่าคือดีครับมัน
เอาอยู่นี่ควายพญายกมือขึ้น <laughs> เอายกน้ำเขาเองยังมานี่ โอ้ย
เจ้ามีอยู่ที่สังทอง
มีแหละเนาะ
โอ้ ทุกมือทุกเว้นบางงอกมันสิมาหนีดิ
เอาสันบอก
ขันมันมาเห็นเจ้านี่ว่าเลี้ยวดิ
แม่
อุ้ยขันสันกับภาพไปหมองอื่นในเปียงสัน
เออเอาจังสิเราสิพาไปกินเขาอยู่ห้องไม่
อีดีเดีย
เออ
ว่าหิวเขาพอดี
จักหน่อยบอกงอกะมาเดี๋ยวก่อนสิไปเดี๋ยวเราขอแจ้งยอดเงินให้พี่น้องคนรับทราบก่อน
ครับ
ในช่วงเวลาที่หัวหน้าผู้นำทีมงานครับบอสโจยมนินทร์พาทีมงานพระเอกลงไปแผ่จตุปัจจัยจากพี่จากน้องร่วมกันอนุโมทนาบุญส่วนหนึ่งครับมอบของกับทางกองทุนครับผมอ้าวยอดเงินสำหรับคืนนี้ สองหมื่น สี่ร้อยยี่สิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์เอาขอเสียงปรบมือในความสมัครสมานโมทนาบุญน้ำกันเนาะ
อ่าสดสดพี่น้อง อนุโมทนาบุญครับ
เย็ดห่า
ขอเจริญรุ่งเรื่องเด้อเงินทอง
สี่สองสองบอก
แหน่ จังไรดีเหรอ
ก็บอกเพื่อนเนาะไปขนาดสีผ้าไป
ไปเราสิบห้า
ไปจีบสาวนาฮาน
จีบสาวนา
ไม่ฮะ
ดีละ ขึ้นขึ้นมาสิได้เมียอีกจะคนอยู่
ยับเข้ามาป้อนเป็นหมอลำนะพี่น้องเด้อ ลา นางเอ๋ย
ใส่ละน้ำ
ละสาวผู้ฟัง ดอลำอาย ในหัวใจบางแน่บ่คำเอ๋ยรูปบ่หล่อ พอสบายก็จองไว้ได้บ่ นาง แลน้องสาว
ลาลาลา
ลาบ่
เละ
เดี๋ยวลงไปเพื่อนแหล่แต่
มันมืดซื่อๆว่า
ลาน้องสาว ลาค้างแม่นใจเจ้าว่างอย่าไปนั่งแน่นอกเคียงเธอ หลงละเมอแต่น้องสาวผู้นั่งฟังแน่นอลำอายผู้นั่งฟัง น ลำ อาย
ส่งมอบงานก่อนล่ำปีเพลงหนุ่มเสียงเจิดจรัสวัดสิวดล
โสดหน้าตาดียังไม่มีคู่ขอเสียงหน่อยเร็ว สาวคนงามเจ้าพาฟังลำกับไผ่นอมีไผ่นอคนที่มาเป็นคู่มากับแฟนหรือว่ามากับหมู่พี่อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยัง หากว่ายังไม่ส่งสิ่งตอบมา เป็นภาษาที่แปลว่า I love you คนนางข้างเขาเป็นแฟนหรือหมู่ยังบ่มีคู่หรือว่ามีคนจอง ที่เฝ้ามองมองแล้วก็มองส่งสายตามองจะลงฮอดกลอนลำพออยากโดดเวทีไปเมาลำทักสาวฟังลำคืออยากขอเบอร์โทร โอตาโลแท้ละน้อหัวใจ เห็นสาวใดก็บอกคือเห็นเพิ่นออกหน้าเวทีไอเป็นกระเตินกระเตินอยากเว้านำเพิ่นเด้ผู้สาว คนงาม บอนพี่น้องบอน อาวันจำผู้สาวฟังลำมีสูตรบ่มีแฟนแล้วบ่จะขอบอกให้ถามรักต้องห้ามหรือว่าพี่มีสิทธิ์ขอสมัครเป็นมิตรเคียงเคียงเจ้า หอดยามเศร้าพระองค์อายสิมา หอดยามนาหยุดวงอายสิแม่ได้บ่สาวให้ส่งยิ้มตอบแน่หรือเจ้าบ่แค่เลยผู้บ่าวหมอลำยอมใจช้ำจะสาวฟังลำตัวอายบ่ว่าหัวใจช้ำจะสาวฟังลำตัวอายบ่ว่านี่งานเธอน่าจะเริ่มเตือนสมองพาลาทรงของได้ส่งเพิ่นแก็บเพิ่นเมื่อละแม่นเขาสู่พี่ อยากตอนเวที ไปกับเจ้า ขอบคุณครับ
มวนมวนต่อกับน้องมานาก่อนกันแล้วกันนะคะ
ส่งต่อดอกมะนาวมนัสวี
ส่งงานก่อนล่ำปีมานะเพชรบ้านแพง
ไม่ทันสมัยมันไม่เริ่มนมมันจึงเตี้ยกลมสาวไม่นิยมเขาแค้นเขาชอบก็สูงบังคับสมาร์ทเป็นแมนปล่อยคนแกรนแกรนแต่ไงเสียใจเรื่อยมาจะเดินไปไหนใครเห็นแล้วเกินบักเตียคำก็เตียสองคำก็เตียที่นา เป็นตัวตลกให้เขารอเรียนยา น้อยแต่หนักหนาเกิดมาไม่สูงเหมือน ใคร โอ้ยนี่นางเป็นคนเตี้ยใจมาเสียจะบ่เจ้าคนเดียวแม่นางเอ้ยมันก็เห็นว่าอายไปแล้วรอวันนี้ใจไอ้ดินไอ้บินทักคนใดใจไอ้ดินไอ้บินทักคนใดเขาก็มันมีไปก็ว่าโตเฮาเตี้ยก่อนเตี้ยหัวใจมันกันพวกกับมองหันไอ้นั้นก็สูงสำดูนะพาลงมีแต่ต้นก็สูงเตี้ยกับเป็นตอจะร้องเฮิกเฮิกกันไม่ดูจะมาได้สามาแก่พอจะใส่ปุ๋ยได้จากมาระกอจะใส่ปุ๋ยได้จากมาระกอไอ้ของไม่รอให้สาวมา เป็นนกฟ้าตัวเองลงมาเดียวมาดามาเทียมันเป็นผู้เตียผู้เตียเขาที่บ่เศร้ากลุ่มนักสาวน้ำสาวบ่สนใจกลุ่มนักสาวน้ำสาวบ่สนใจหันมาซ่อมตัวไรก็มีทางลุนเป็นคนบางครั้งก็เดียวเจ้าก็เดียวหน้าไปทางอื่นปล่อยเกียร์จมจมพื้นมองก็ยืนของบัวเดินมาปวดใจน้ำยาบ่เกิดมาเทียบตัวสาวหมื่นบ่เกิดมา เทียบตัวสาว ฟังเสียงเอินผู้สาวจะเอินแล้วเรียบใจเฮียแม่นางเอ้ยมีแต่คำมาเตียมาต้นไม้บ่เสามีบ่เจ้าผู้สาวขึ้นแล้วโตนมีบ่เจ้าผู้สาวขึ้นแล้วโตนการุณาสักคนมาซอยสนคนเตียมาซอยสนเออ นอกคนเตีย ขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะ